นี้ก็จัดส่ง 2 คันพร้อมกันนะครับ เป็น FC ลำปางนะครับ เป็น FC ออนไลน์เลยนะครับ ซื้อแบบเงินสดๆนะครับไม่ได้มาดูนะครับ ก็ขอบคุณ FC ลำปางนะครับ แล้วก็อีกคันนะครับเป็นยันมาแมนยูคันงามนะครับ เป็น FC ทางขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นนะครับ คันนี้ลูกค้ามาเลือกกับตัวเองเลยนะครับ ก็ตกแต่ง สวยงามมากนะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมใส่ท่อไอเสียนะครับ ก็ขอบคุณ FC 2ท่านมากๆนะครับ รถสวยๆนะครับ ก็ขึ้นรถบรรทุกนะครับ ส่ง FC 2ท่านนะครับ ลำปางและก็ขอนแก่นนะครับ ขึ้นพร้อมกันส่งวันพรุ่งนี้พร้อมกันนะครับ ก็ขอบคุณ FC 2ท่านมากๆนะครับ หลังจากรีวิวขึ้นรถไถแล้วนะครับ <laughs> ขายของต่อนะครับ ขายของต่อนะครับ เราก็จะมาขายของเช่นเคยนะครับ วันไหนจะรีวิวก็ต้องมาถ่ายขึ้นรถก่อนนะครับ ถ่ายขึ้นรถก่อนมันเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราไม่ได้ขายเราจะไม่รีวิว <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะวันนี้ติดจองไป 3 ท่านนะครับเป็น FC นะครับ เป็น FC จาก พิษโลกนะครับ วัดโบสถ์พิษโลกนะครับYM 351A นะครับ เป็น FC จากบุรีรัมย์นะครับ เป็น EF โทษทีครับ เป็น คูโบต้า L 5018นะครับ เป็น FC จาก <laughs> จำไม่ได้101นะครับ101นะครับ YM 357A คันงามนะครับเดินทางไกลนะครับFC จากบุรีรัมย์ก็เดินทางมาจากระยองนะครับ มีอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักนะครับ เป็นช่างนะครับ เป็นช่างครับเป็นทำงานอยู่ระยองจนร่ำจนรวยครับ ซื้อที่ซื้อฐานมาเยอะนะครับ อยากได้รถแทรกเตอร์ไปใช้งาน เล่นๆหนึ่งคันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณ FC นะครับ101แล้วก็บุรีรัมย์แล้วก็ พิษโลกนะครับอำเภอวัดโบสถ์นะครับ ก็3ท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณFC นะครับสองท่านที่กำลังจัดส่งนะครับอ่ะส่วนท่านไหนยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ช่วงนี้จัดโปรจัดโปรจัดโปรนะครับ <laughs> จัดโปรรัวๆเลยนะครับYM 357A มีทั้งล้อโตล้ออ้วนล้อธรรมดาล้อผอมนะครับ ราคานะครับปรับลดจากราคา 600,000 บวกๆนะครับ ตอนนี้เหลือ 500,000 บวกๆนะครับ มี 502,000 มี 560,000สำหรับล้อโตนะครับ520,000ก็นี่ครับล้อโตนะครับ520,000 560,000แล้วก็ล้อผอมนะครับมี 450,000นะครับ มี450,000มี 520,000มีทุกราคาเหมือนกันนะครับYM 51A ก็มีทุกราคาเหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วก็ ใครที่มองหา 72 นะครับ 72 เรายังไม่ได้ขายนะ520,000 บาทนะครับ520,000 บาทนะครับ จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ รถ ที่นำเสนอนะครับ ดาวอยู่ประมาณ40,000 50,000 60,000 70,000 แล้วแต่คันที่ระบุนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับหรือ FC นะครับอยากได้ตัวเก่านะครับตัว EF 514 นะครับ EF 514เราก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ 40 คันนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เยอะนะครับราคา 200,000 ปลายๆ 300,000 ต้นๆ 300,000 กลางๆ 300,000 ปลายๆนะครับมีทุกราคาทุกเกรดทุกสภาพนะครับ ไม่ได้มี 1 คัน 2 คันนะครับลูกค้าจะได้เข้าใจตรงกัน ไม่ได้มี 1 คัน 2 คันนะครับมาดูรถ ได้รถแน่นอนนะครับ <laughs> ถ้าตั้งใจจะซื้อให้เซลล์อ้วน <laughs> มาดูรถได้รถแน่นอน ถ้าจะตั้งใจจะซื้อให้เซลล์อ้วนนะครับ จริงๆแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่างนะครับผมก็เข้าใจ FC นะครับไม่ใช่ว่ามาถึงต้องซื้อให้เซลล์อ้วนกันทุกคนเข้าใจ FC นะครับ บางทีเห็นรูปเซลล์อ้วนถ่ายลงสวยมากๆนะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้นะครับเก็บงานรวมๆให้ดูสวยมากๆนะครับแต่มาถึงแล้วอ่ะโอเคนะครับสภาพไม่ตรงปกสภาพไม่ถูกใจลูกค้า ก็ยังไม่อุดหนุน กลับไปคิดก่อนได้นะครับ หรือว่า กลับไปคิดขับรถได้ครึ่งทางอ่ะเปลี่ยนใจนะครับโทรมาจองโทรมาจ่ายเงิน <laughs> ได้นะครับ จริงๆแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของ FC ของลูกค้านะครับกว่าจะหามาได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <laughs> ทำนากี่ เขาเรียกว่าทำนากี่ปีทำไร่กี่ปีนะครับกว่าจะเก็บเงินได้จะมาซื้อเงินสดจะมาซื้อเงินผ่อนด้วยนะครับก็เข้าใจนะครับ ทุกวันนี้เงินทองหายากนะครับ วางแผนให้รอบคอบนะครับถ้าใครที่จะซื้อผ่อนนะครับถ้าคิดว่าไหวผ่อนแล้วไม่ลำบากนะครับก็ซื้อไปผ่อนไปแต่ถ้าวางแผนแล้วมาคำนวณดูแล้วนะครับคุยกับเซเว่นดูแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันหนัก เกินที่จะผ่อนนะครับเราก็ผ่านก่อนนะครับวันไหนเราพร้อมเราค่อยซื้อวันไหนที่เรา จำเป็นต้องใช้งานจริงๆเราค่อยอุดหนุนกันนะครับไม่ต้องเกรงใจเซลอ้วนนะครับมาซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ครับได้กินน้ำเย็นเหมือนเดิมได้คุยกันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วก็39เลงนะครับเซลอ้วนมีเข้ามา4คันนะครับมี FC โทรถามหาเรื่อง39แรงนะครับเซลอ้วนมีอยู่4คันนะครับ คันเล็กๆครับเอาไปทำนาอย่างเดียว <laughs> ก็มีอยู่4คันนะครับ คันนี้1คัน ครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับก็ เขาจะมาเรื่อยๆนะครับเขาจะล้างไม่เสร็จนะครับก็ค่อยๆทยอยล้างนะครับคันนี้มาอยู่500กว่าชั่วโมงนะครับ500กว่าชั่วโมงครับก็ราคา 295,000 บาทนะครับ ไม่ใช่ชัด ผ่านก่อนครับก็สภาพดีนะครับยางสวย4เส้นนะครับ ลูกค้าที่บอกว่าอยากช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนกลับมาจากธุระเดี๋ยวรีวิวเป็นคันๆไปอีกทีนึงนะครับ 295,000 บาทซื้อสดนะครับมีส่วนลดให้นะครับ คิดเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่เป็นไรขอให้ขายได้ <laughs> แล้วก็กำลังล้างอีก 2-3 คันนะครับก็ดูเป็นคันๆไปนะครับ สนใจก็ทักทายโทรเข้ามาคุยกันนะครับ อันนี้ 72 เหลือ 2 คันนะครับ คุณลูกค้า 520,000 บาทนะ ลูกค้าดาวน์ที่ 60,000 นะครับ 50,000 60,000 นะครับ ถ้าลูกค้าดาวน์ต่ำหน่อยนะครับ หรือซื้อแบบไม่เก็บสภาพนะครับ ก็ดูเป็นคันๆไปนะครับ จริงๆแล้วลูกค้าส่วนมากก็อยากให้เก็บสภาพให้นะครับ อยากได้อย่างนั้นแล้วก็อยากได้อย่างนี้นะครับ ก็เข้าใจนะครับ ยังไงก็โทรมาคุยกันนะครับ อยากได้คันไหนโทรมาคุยกันนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 ครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนสั่งจองจะขายได้หมดนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนจะขายยังได้หมดนะครับ โทรหาเซลวันได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับ อยากได้โทรมานะครับ ขอบคุณครับ